ตอนช่วงที่ Layered clothing ครับ หรือว่าเสื้อผ้า สามดี เนี่ย ปล่อยมาช่วงแรกครับ ผมมีกังวลใจนะว่าจะมีคนครับบ้าจี้ครับทำเสื้อผ้าแบบเหมือน Slender อ่ะ เป็นเสื้อโชว์กล้าม เสื้อโป๊โป๊ซึ่งที่ผมคิดไว้เนี่ยครับ มันดันเป็นเรื่องจริงคุณผู้ชม <laughs> มันดันมีคนทำจริงๆ เป็น UGC Creator ปกตินะครับ แต่ว่าทำเสื้อแบบเป็นโชว์กล้าม ซึ่งคนทำคือด้านของ ไฟแท็ก นะครับ Twitter อันนี้เนี่ยเรียกได้ว่า โอ้โห คนแชร์ คนแสดงความเห็นกันเยอะมากนะครับคุณผู้ชมกับเสื้อตัวนี้ คือมันเป็นเสื้อกล้ามครับ ที่เป็นกล้ามจริงๆอะคุณผู้ชม และเป็นเสื้อ สามดี ครับ ที่สามารถใส่ได้กับทุกตัวละคร เออ คอนเซปต์นี้เป็นคอนเซปต์ที่เรียกได้ว่าความเห็นครับต่างกันเยอะมากนะคุณผู้ชม บางคนมองว่าเฮ้ยมันเฟี้ยวว่ะ มันเท่ว่ะ มันเจ๋งว่ะ แต่ส่วนใหญ่เขาจะมองว่าไม่ดีแล้วงานเนี้ย <laughs> ไม่ดีแน่ๆ ผมคนนึงครับที่มองว่าไม่น่าจะรอดเสื้อนี้ คือส่วนหนึ่งเลยคือต้องเข้าใจว่าปัญหาเรื่องของ Roblox เนี่ยข้อหนึ่งเลยที่แกห้ามหนักมากนะครับคือการทำตัวละครเปลือยอก หรือเปลือยร่างกาย คือให้คุณดูง่ายๆครับ อาโทครับ นักมวยปล้ำ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี อ่ะ ถ้าหลายคนทราบดีครับ คือส่วนใหญ่พวกเขาเนี่ยจะเปลือยอกนะครับ <laughs> คือบางคนอ่ะใส่ชุดเรียกว่าเป็นอะไรอ่ะ ring gear หรือว่าเป็นแบบพวกเสื้อผ้า จะไม่ใส่ทางด้านของพวกเสื้อกันนะครับ แต่ตัวอาโทนักมวยปล้ำเนี่ยใส่เสื้อหมด หรืออาโททั้งหลายครับ ที่ Roblox เนี่ยคือทำการปล่อยมานะครับ ส่วนใหญ่นะครับ จะไม่โป๊ส่วนบนครับ จะปิดทั้งหมด ตั้งแต่ส่วนล่างยันส่วนตัวลำตัวคุณผู้ชมไม่มีการโชว์กล้าม ถ้าใกล้เคียงสุดก็คือตัวคอนาจาครับ แต่อย่างน้อยก็มีเสื้อใส่ นั่นนะครับคุณผู้ชมมันเป็นเรื่องที่เรียกว่าหายากมากกับตัวอาโทที่โป๊เปื่อย แต่ในกรณีเนี้ยโอ้โห คือมันโป๊หมดเลยคุณผู้ชม คือมันก็เป็นกล้ามแบบเข้าใจแหละ บางคนมองว่าเฮ้ยพี่มันไม่ใช่แบบว่ากล้ามจริงๆนะเว้ย มันเป็นแค่เหมือนแก๊ก เป็นเหมือนแค่เสื้อหาๆเฉย เป็นแบบเหมือนเสื้อกล้ามที่เป็นเสื้อหนาๆที่แบบดาราตลกชอบใส่กันนะคุณผู้ชม <laughs> เดี๋ยวบางคนใส่เพื่อเอาฮานะ ส่วนใหญ่ แต่ตามจริงเลยคือมันก็ไม่ค่อยจะ work ครับสำหรับผมนะ ในความคิดผมเนี่ย <laughs> คือแหมก็ดูซะก่อนเถอะตัวอย่างที่เขาโชว์มา คือมันก็สีมันก็เข้ากับตัวคอเลยนะประเด็นน่ะ แล้วยิ่งด้วยความที่ว่ามันสมจริงอ่ะคุณผู้ชม <laughs> มันดูออกครับว่ามันคือกล้ามจริงๆ มันไม่ได้แบบว่าเฮ้ยดูว่าเป็นเหมือนชุดเสื้อผ้าฮาเฉยไม่ใช่นะคุณผู้ชม มันยิ่งดูแย่เข้าไปใหญ่งานเนี้ยนะ ซึ่งความเห็นครับก็ไปทางที่เรียกได้ว่าแตกต่างนะครับ บางคนเนี่ยคือก็โอเค บางคนมองว่าเฮ้ย Slender อะมาแน่นอนงานเนี้ย <laughs> Slender ใส่แน่นอนเสื้อพวกนี้ถ้าขายจริงนะ เออ บางคนมองว่าเฮ้ยไม่น่าผ่านเสื้ออย่างนี้ไม่น่ารอด เออ คือมันก็แล้วแต่คนคิดนะคุณผู้ชม เชื่อว่าตัวเนี้ยไม่น่ารอดอยู่ดีอะทางด้านของพอไปแบบเรียกว่าให้ตรวจสอบอะครับ น่าจะไม่ผ่าน เพราะเสื้อตัวนี้โอ้โห แหมมันก็นะ คือมันเสี่ยงจริงแหละกับการที่ทำให้ตัวคอนโชว์กล้ามชนแบบร่างกายได้ นึกสภาพผู้หญิงใส่อะโอ้โห ไม่อยากคิด เฮ้ย คือ ตอนเนี้ยโอกาสที่มันจะมีเสื้อแบบเสื้อโป๊ๆอะครับหรือเสื้อโชว์ร่างกายเนี่ยมันมีน้อยนะคุณผู้ชมเพราะว่า Layered clothing ครับหรือว่า คนทำเสื้อ สามดี เนี่ยเขารับนะครับเฉพาะพวก Developer ที่เคยติดนะครับ UGC Creator มาก่อน คือมันใช้การรับนะครับแบบเดียวกันเนี่ยคุณผู้ชมที่หลายคนนะครับต้องฝึกการสร้างไอเทมแล้วก็ไปรับนะครับเรียกว่าเป็นสิทธิในการแบบทำไอเทมจาก UGC ซึ่งการทำเสื้ออย่างเงี้ยมันก็คือระบบเดียวกันเนี่ยครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับ player ทั่วไปครับสร้างไม่ได้แน่นอนเนี่ยเนี้ยเออสุดท้าย Slender ต้องใช้พวกเสื้อ สองดี อยู่ดีคุณผู้ชม เว้นแต่ว่า Roblox ครับกิจะบ้าจี้ครับเอาเสื้อนี้มาขาย หวังว่าจะไม่มีเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะผมว่าผมมองแล้วรู้สึกว่าไม่น่า work แน่นอนถ้า Slender ครับมีสิทธิ์นะครับในการใส่เสื้อแบบนี้โอ้โห เกิดเขาเรียกว่าภัยพิบัติแน่นอนนะคุณผู้ชมกับ Roblox นะ Slender โชว์กล้ามใส่เสื้ออย่างนี้โอ้โหเดินเท่แน่นอนแหม แหมกังวลใจจริงๆอะผมอะเรื่องนี้เอาจริงๆ <laughs> คือที่ผมแชร์ใน Facebook นี่คือแม่งคนกดแชร์โคตรเยอะนะเว้ยกับไอ้ภาพอันนี้คือหลายคนก็มองไงโอ้โห มันฮาไงบางคนก็มองว่าโอ้โหชิบหายแล้ว Roblox มันทำอะไรไป <laughs> เออ นะ จริงๆผมก็เพื่ออยากจะว่าคนทำไอเทมคนนี้นะเพราะว่าแกก็ทำเสื้อดีๆเหมือนกันแกแค่ทำแบบเอาฮาเฉยแต่ด้วยความที่ว่าเสื้อตัวเนี้ยคือ นะ มันก็ไม่ควรจะเอามาขายอะคุณผู้ชม อีกอย่างหนึ่งคือเหมือนเป็นการปลุกคอนเซปต์ว่าเฮ้ย เสื้ออย่างเงี้ยทำได้นะเว้ย <laughs> ทำนั้นมันเป็นแบบอย่างเงี้ยมันโอ้โหมันดูเท่ด้วยประเด็นอะเออเหมือนมีคนเปิดประเดิมมาครับว่าการทำเสื้ออย่างเงี้ยขายเนี่ยโอกาสที่มันจะรุ่งเนี่ยมันมีหรือเปล่าโอเคไหมคนชอบไหม ไหนจะตัวเสื้อที่เรียกได้ว่าโอ้โหทำออกมาแล้วขนาดแบบพอดีกับตัวคุณผู้ชม โอกาสที่ Slender ใส่กันมีเยอะนะคุณผู้ชมเรื่องนี้ นะ หวังว่าจะไม่ขายนะครับเสื้อนี้ขอเถอะ ผมเป็นคนหนึ่งที่ไม่ค่อยเห็นด้วยกับเสื้อตัวนี้เท่าไหร่ แล้วก็มองว่าคนทำอย่างไฟแท็กเนี่ยแกทำเพื่อเอาฮานะครับไม่ได้จริงจังเพราะว่ายังไงก็ไม่น่าผ่าน ทางด้านของตัวตรวจสอบ Roblox นะคุณผู้ชม สำหรับคลิปนี้นะครับผมขอนะครับจบคลิปนี้ก่อนนะคุณผู้ชมใครชื่นชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด subscribe นะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้เพียงนี้ครับสวัสดีครับ